สองสลึงมีจุด จ่าย หลักร้อย ถึงหลักพัน ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก ซื้อและขายเหรียญกระสาบหายากคลิปนี้ซื้อซื้อจริง เอฟ ซี ฮะเริ่มต้นที่หลักร้อย สวยสมบูรณ์จะจัดจริงๆผิวเดิมได้จ่ายอาจถึงหลักพันกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะซื้อจริงนะฮะสำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญสองสลึงช้างสามเศียร เหรียญสมัยรัชกาลที่หกซึ่งผลิตออกใช้จ่ายหมุนเวียน ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสองนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่า บล็อกคามือปะฮะเป็นบล็อกมีจุดนะฮะบล็อกนี้ลองไปสังเกตดูฮะใครที่มีเหรียญอาสองสลึงช้างสามเศียรรัชกาลที่หกนะฮะปีสองสี่หกสองเนี่ยเดี๋ยวลองไปสังเกตดูนะฮะ ถ้าเป็นบล็อกที่มีจุดนะฮะเห็นไหมฮะชัดเจนเลยถ้าเป็นบล็อกมีจุดนะด้านหน้าเนี่ยจะมีจุดข้างบ่าหรือว่าข้างรอเรือนั่นเองนะฮะแล้วก็พลิกดูด้านหลังมีจุดทั้งสองด้านเลย เอฟ ซี ฮะส่วนด้านหลังก็จะตั้งอยู่ที่ใกล้ๆกับทอสันฐานนะฮะใกล้กับ มงกุฎของช้างเห็นไหมฮะชัดเจนเนาะ อ่ะก็ณปัจจุบันไม่ได้ เอฟ ซี ฮะนะถ้าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยสองสลึงมีจุดเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผ่านการใช้งานมาแล้วราคาเริ่มต้นถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะฮะก็เริ่มต้นกันที่หลักร้อยจะกี่ร้อยล่ะนะฮะอืมอาจสูงถึงได้หลายร้อย นะถ้า เป็น เหรียญที่มีสภาพค่อนข้างสวยสมบูรณ์ผิวเดิมจัดๆจริงๆนะฮะอาจได้หลายร้อยดีไม่ดีเนี่ย อาจถึงหลักพันกันเลยทีเดียวนะฮะ สรุป เอฟ ซี ใครที่มีเหรียญสองสลึงช้างสามเศียรรัชกาลที่หกปีสองสี่หกสอง บล็อกมีจุดหายากนะฮะอืม นะผ่านการใช้งานแล้วเริ่มต้นที่หลักร้อยจะกี่ร้อยเดี๋ยวเรามาคุยกันส่งรูปประเมินราคานะฮะหากเหรียญของท่านสวยจัดผิวเดิมจริงๆฮะเนื้อเงินเนี่ยผิวเดิมจัดจัดโน้นเลยสาดผิวทองผิวไฟเห็นกันจริงๆเนี่ย แน่นอนฮะราคาอาจถึงหลักพันนะฮะเริ่มต้นที่หลักร้อยจะอยู่ที่กี่ร้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญของท่านอาจจะเป็นถ้าแย่จัดๆก็อาจจะเป็นหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยถ้าสวยจัดก็สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยไม่ผ่านการใช้